สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแนะนำขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Appserv นะครับ โปรแกรม Appserv เป็นชุดของโปรแกรมนะครับที่จะรวบรวมโปรแกรมดังต่อไปนี้นะครับ ประกอบไปด้วยโปรแกรม Apache PHP MySQL นะครับที่เป็น Database แล้วก็ phpMyAdmin ที่เป็นตัวจัดการ Database อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็ให้ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับสำหรับเวอร์ชันที่จะทดสอบขณะนี้ก็จะเป็น Appserv เวอร์ชัน สองจุดห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจาก ดับเบิลยู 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 ดอท appserv network ดอท คอม นี่นะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันที่รันบน Windows ดังที่เห็นนี่นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกติดตั้งเหมือนโปรแกรม Windows ทั่วๆไปนะครับ คลิกปุ่ม Yes ไป ตรงนี้คลิก Next ไปนะครับ หน้าแรกเลือก I agree นะครับ โดย default ก็จะอยู่ที่ Drive C Appserv นะครับ เราก็เลือกเป็น path โดย default ตรงนี้นะครับ คลิก Next ไปครับ รายการที่จะทำการติดตั้งก็จะประกอบไปด้วย ก็ให้เลือกไปทั้งหมดนะครับ มี Appserv มี MySQL PHP และ phpMyAdmin ตรงนี้คลิก Next นะครับ ตรง Server Name ตรงนี้นะครับ ให้ใส่ localhost นะครับ โดยเราจะจำลองเครื่องนี้นะครับ ให้เป็น host นั่นเองนะครับ ใส่เป็น localhost ส่วนที่เป็น administrator email ตรงนี้ก็จะใส่เป็นอีเมลอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องใส่นะครับ จะมีหรือไม่มีจริงก็สามารถใส่ไปได้ผมจำลองเป็นชื่อ admin at gmail dot com นะครับ โอเค คลิก next ไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราจะต้องนำไปใช้ในการติดต่อกับ Database นะครับ ก็คือ enter root password นะครับ ตรงนี้ก็คือ password ที่เราจะใช้ในการ connect เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราผมเบื้องต้นทดสอบใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก install ครับ โอเค ตรงนี้เลือก allow access สักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้า complete นะครับ Appserv Setup แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็คลิก finish ไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับในการติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองเปิดเบราว์เซอร์ดูนะครับ ให้พิมพ์คำว่า localhost ตามชื่อ hostname ที่เราใส่เข้าไปในตอนติดตั้งนะครับ ก็จะต้องพบกับหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่แสดงให้เห็นถึงว่าโปรแกรม Appserv ที่เราได้ติดตั้งลงไปในเครื่องของเรานั้นสามารถทำงานได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเข้าไปจัดการ Database นะครับ ก็คือ PHP MyAdmin Database Manager เนี่ยครับ ลองทดสอบคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้น username ให้เรานะครับ ตรงนี้ให้เรา test password นะครับ โดย username คือ root นะครับ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ล็อกอินเข้าไปนะอันนี้ก็จะต้องล็อกอินได้อย่างที่เห็นนี่นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าตอนนี้เราติดตั้งโปรแกรมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว step ถัดไปก็คือขั้นตอนของการสร้าง Database นะครับ เพื่อที่จะให้รองรับกับโมดูลเคาน์เตอร์ของเรานะครับ